สวัสดีค่ะเพื่อน Socialcam นะคะเพื่อนเฟซบุ๊กทุกคนนะคะ วันนี้หนูหินอินเตอร์อุ๊ยไม่ใช่น้ำหวานแสนซนค่ะมาในลุคใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ มาในรายการน้ำหวานชวนชิมนะคะ เดี๋ยววันนี้มีเมนูอะไรมาชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามนะคะ ค่ะเมนูวันนี้ก็เป็น ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ เป็น อาหารของภาคเหนือนะคะ ถ้าเป็น ภาษาเหนือก็จะเรียกว่าขนมเส้นนะคะ ขนมเส้นน้ำเงี้ยว ค่ะซื้อมาต้องนานแล้วยังไม่ได้ทานเลยเดี๋ยววันนี้จะมาแกะชิมชวนชิมให้ดูนะคะร้านนี้จะมีพิเศษตรงที่ว่ามีหมี่กรอบราดโรยที่ขนมเส้นนะคะ เดี๋ยวไงชิมให้ดูนะคะเรียบร้อยค่ะ
เรื่อง
นี่เราแกะราดแล้วนะเอาน้ำยาน้ำเงี้ยวราดนะคะ จะขอบอกว่าเนื้อเขาแน่นมาก แล้วก็มีทั้งเลือก มีทั้งกระดูกหมูนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ชุดละ 25 บาทเท่านั้น ร้านนี้ถ้าใครอยู่ใกล้เชียงราย ก็มาซื้อได้นะคะ อยู่ที่อำเภอแม่กระจานจังหวัดเชียงรายนะคะ อยู่เส้นถนนเชียงใหม่เชียงรายนะคะ ร้านเยื้องๆกับร้านปังเย็นนะ ถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซหรือใครอยู่แถวนี้ก็ลองไปซื้อมาทานนะคะ ร้านครัวคุณฝนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโรยด้วยโรยผักกันนะคะ นี่เป็นถั่วงอกดีบ ใส่ให้หมดเลยค่ะ น่าทานไหม เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูเนาะว่ามันอร่อยมันแซ่บยังไง ทานด้วยกันนะคะเพื่อน ต้องขอบอกว่าลำแต่แต่เจ้า แปลว่าอร่อยมากค่ะ จริงๆแล้ววันนี้ก็ไม่กะจะถ่ายคลิปแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาอวดทรงผมนิดนึงว่าเพิ่งจะตัดมา เพื่อนว่ามันน่ารักไหมล่ะคะมันแบวลืมใช่ไหม มันเหมาะกับน้ำหวานแสนซนหรือเปล่าเอ่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับทรงผมอะค่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนสีผมก็จะตัด บ๊อบบ้างซอยบ้างอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาทานต่อให้ดูอีกเนาะชิมต่ออีกสักคำนะเพื่อนๆ มันอร่อยจริงๆนะคะยังไงเพื่อนๆลองไปหาซื้อมาทานกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะคลิปนี้บ๊ายบายดูแลสุขภาพด้วยนะคะ